ทุกคน วันนี้ เฮ้ย วันนี้มีอะไรกัน โอ้ นี่ช้างเนี่ยมาอยู่บนยอดไม้ ดอกไม้สวยงามมากเลยทุกคน ดูดอกไม้สิทุกคน ตายสิ เจ้าช้างแล้วมาอยู่อะไรบนต้นไม้นี่วะ เจ้าเห็นดอกไม้ เจ้าชอบดอกไม้ใช่ไหม เจ้า โอ้ย นี่ มีช้างหนึ่งตัว ทุกคน ตายสิ เอ้า นี่ก็ช้าง นี่ก็อีกตัวหนึ่ง โอ้ เจ้า นี่เจ้าหมูน้อย เจ้าหมูน้อย แล้วก็มี โอ้ นี่มีช้างตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้ เจ้ามาทำอะไรเนาะ ตายสิ นี่ช้างน้อย โอ้โห บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว อ้าว มีอีกไหม โอ้ย นี่อะไร โอ้ย นี่ม้าละ นี่ม้า นี่ม้า โอ้ย ม้า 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 ไปเลย มีไฟด้วย ไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะ พวกเจ้า เอา แน่จริงก็ปีนเขาให้ได้ แน่จริงก็ปีนเนินนี้ให้ได้แล้วกัน เอาไป แน่จริงก็ปีนให้ได้แล้วกัน เอา มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ มีอีก ชื่อ นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ดูสิ นี่ เดี๋ยวข้าจะให้พวกเจ้าปีนเขาทีละตัว ปีนหินก้อนนี้ไป ปีนได้เปล่า ปีนได้ไหม เอา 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 โอ้โห เรียบร้อย ปีนไม่ได้ เอาสิ ปีนได้เปล่า เอา โอ้ เอา เอาลงเขาก็ได้ ปีนไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อย ให้ตาย นี่ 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 เอา เรียบร้อย ไงทุกคน สุดท้ายแล้วก็ช้างพวกนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ บ๊ายบาย